วันนี้ เป็นวันสำคัญของชาวพุทธ จะเรียกว่าเป็นวันสำคัญที่สุดในรอบปี ของชาวพุทธเลยก็ว่าได้ เพราะว่า วันวิสาขบูชาเนี่ย เป็นวันที่ น้อมใจให้เราระลึกถึงเหตุการณ์สำคัญที่สุดในพุทธศาสนา นั่นคือการประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ถ้า พระพุทธเจ้านะไม่ได้ประสูติไม่ได้ตรัสรู้ ก็ย่อมไม่มีพุทธศาสนา แล้วก็ย่อมไม่มีที่ยึดเหนี่ยว ในทางจิตใจนะ สำหรับพวกเรา หรือเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต นะที่เจริญงอกงาม ห่างไกลจากความทุกข์ จนเป็นอิสระ จากความทุกข์ในที่สุด เมื่อวันวิสาขบูชามาถึงนะ ก็เป็นธรรมเนียมเป็นประเพณีของเราชาวพุทธ นะที่จะ ทำบุญ อย่างพิเศษ แตกต่างจากวันอื่นๆ หลายท่านก็ มา ถวาย อาหารหวานคาว กับพระสงฆ์ที่วัดหรือถวายสังฆทาน รวมทั้งการรักษาศีล บางท่านก็ไม่ใช่แค่รักษาศีลห้านะแต่รักษา ศีลแปด รวมทั้งการเจริญภาวนา แต่ว่าช่วง2 ปีที่ผ่านมานะ โอกาสที่จะได้ทำสิ่งดีๆอย่างนั้นเนี่ย มันมีน้อยลงนะเพราะว่าการแพร่ระบาดของโควิดอย่างที่ทราบกันดี หลายวัดเรียกว่าแทบ ทุกวัดในประเทศนะก็ ไม่อนุญาตหรือไม่เปิดให้ญาติโยม มาทำบุญตามประเพณี นะ ทำบุญก็ต้องทำบุญกันที่บ้าน นะซึ่งก็ทำได้อยู่แล้ว โดยเฉพาะการรักษาศีลและการเจริญภาวนา แต่ปีนี้เนี่ยสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นนะ ถึงแม้ว่าโรคโควิดก็ยังระบาดอยู่นะแต่ว่า หลายวัดหรือจะเรียกว่าส่วนใหญ่ก็ได้นะตอนนี้ก็ เปิดให้ญาติโยมมา ทำบุญ ในโอกาสสำคัญนี้ และการทำบุญนะ ที่ ขาดไม่ได้สำหรับการ สำหรับวันวิสาขบูชา อันนั้นคือการ มาเวียนเทียน นะ ปีนี้เนี่ยเรื่องวัดส่วนใหญ่นี่ก็ เปิดให้มีการมาเวียนเทียนได้ ตามประเพณี แต่ว่า ไม่ได้ ทำอย่างง่ายๆสบายเหมือนเมื่อก่อนก็ต้องมีความรัดกุมมีความระมัดระวัง เพราะว่า ยังต้องตั้งการ์ดให้สูงเข้าไว้ก่อน จะมาเวียนเทียน นะ ก็ต้องใส่หน้ากากอนามัย วางระยะห่าง นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้อง ระลึกนึกถึงก็อยู่เสมอ อย่างไรก็ตามเนี่ยปีนี้เนี่ยนะ มันมีสิ่งพิเศษนะที่ อยากจะเชิญชวนให้ชาวพุทธเราได้ ร่วมใจทำกัน เมื่อมาเวียนเทียน ในวัดนะ ตอนนี้ก็มีการรณรงค์เชิญชวนให้ ญาติโยมสาธุชน นะ นำต้นไม้มาเวียนเทียนด้วย เรียกว่าเวียนเทียนด้วยต้นไม้หรือเวียนเทียนด้วยกล้าไม้ นอกเหนือจากการมา นำดอกไม้ธูปเทียนมา เวียนเทียนตามประเพณีแล้ว ทำไมถึง ควรนำกล้าไม้มาร่วมเวียนเทียนด้วย ก็เพราะว่าการเวียนเทียนเนี่ยนอกจากเรา จะ มารำลึกถึงบุญคุณของพระพุทธเจ้าแล้ว หรือมาบูชาคุณของพระพุทธเจ้าอย่างที่เคยทำแล้วเนี่ย สิ่งนี้ที่เราควรทำก็คือ ระลึกถึงบุญคุณของต้นไม้ด้วย เพราะว่าต้นไม้เนี่ยนะ มีความสำคัญ อย่างมากนะ ต่อพุทธประวัติ ไม่ใช่เป็นที่ที่ พระเจ้าได้ประสูตินะเราก็ทราบอยู่แล้วนะพระองค์ประสูติใต้ต้นไม้ แล้วก็ปรินิพพานใต้ต้นไม้ แต่ยังทรงบำเพ็ญ ตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณก็ใต้ต้นไม้ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ที่พระเจ้าเนี่ย ทรงตรัสรู้ใต้ต้นไม้ เป็นความตั้งใจของพระองค์เลยนะที่จะเลือกสถานที่ที่มีความสงบสงัดมี ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ รวมทั้งมีต้นไม้ที่ให้ร่มเงา เพราะสิ่งเหล่านี้เกื้อกูลต่อการบำเพ็ญภาวนา สามารถจะ ส่งผลให้เกิด การตรัสรู้จนพ้นทุกข์ได้ แล้วก็ไม่ใช่มีพระพุทธเจ้าพระองค์นี้พระองค์เดียวเท่านั้นนะที่ตรัสรู้ใต้ต้นไม้ พระเจ้าเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย27พระองค์เนี่ย ก็ล้วนตรัสรู้ใต้ต้นไม้ แล้วก็ไม่ได้เป็นต้น ที่ หรูหราอะไรนะ เป็นต้นที่ธรรมดา ในสายตาของเราก็ได้ เช่นต้นมะม่วง ต้นมะเดื่อ ต้นมะพร้าว นะต้นสะเดา นะ หรือว่า ต้นมะขามป้อม นะ ต้นไผ่ก็มี นะ เหล่านี้เนี่ยนะ ก็เป็นต้นไม้ที่ เป็นที่ประทับของพระองค์ ทุกพระองค์เลยนะจนกระทั่งตรัสรู้ เพราะนั้นเนี่ยเราเป็นหนี้บุญคุณของต้นไม้มาก แต่ว่าชาวพุทธเรา เดี๋ยวนี้มองข้าม ความสำคัญของต้นไม้ไป ในช่วงวันเวียนในช่วงวันวิสาขบูชาเนี่ย เป็นโอกาสดีที่เราจะมาระลึกถึงบุญคุณ ของต้นไม้ ที่มีต่อ พระพุทธองค์ และที่มีต่อพระพุทธศาสนา อันเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจหรือเป็นแสงสว่างทางปัญญาให้กับพวกเรา เมื่อเรามาเวียนเทียนวันนี้เนี่ยนะ เย็นนี้ค่ำนี้ก็ตามเนี่ย นะ อยากจะเชิญชวนให้นำกล้าไม้มาร่วมเวียนเทียนด้วย ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เป็นแค่การระลึกถึงบุญคุณของต้นไม้นะ แต่ยังเป็นการบูชาคุณของพระพุทธเจ้าอีกทางหนึ่งด้วย เราบูชา พระพุทธเจ้า ด้วยดอกไม้ธูปเทียน อันนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ แต่ว่า ยังเป็นอามิสบูชาอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าเรามาเวียนเทียนด้วยกล้าไม้เนี่ย มันสามารถจะเป็นปฏิบัติบูชาได้นะ เพราะว่ามันเป็นการแสดงถึงปณิธานความตั้งใจของเรา นะที่จะ สืบทอด ส่งเสริม อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ที่เป็นไป เพื่อ การเกื้อกูลความเจริญงอกงามทางจิตใจ สิ่งแวดล้อมที่เกื้อกูลต่อ ความงอกงาม ของจิตใจเนี่ย อันได้แก่ การมีธรรมชาติที่ร่มรื่น นะมีต้นไม้ที่ให้ร่มเงา นะ อันนี้ในทางพุทธศาสนาเรียกว่าถิ่นรมณีนะ คำคำนี้เนี่ยนะ อาจจะเป็นคำที่เรา หลงลืมไป อาจจะคุ้นกับคำว่ารมณี แต่ว่ารมณี ที่เราเข้าใจนี่มันอาจจะคนละอย่างกับรมณีในพุทธศาสนา ซึ่งหมายถึงความร่มรื่น นะ ให้ความร่มเย็น แก่กาย และให้ความสงบเย็นแก่จิตใจ งั้นถ้าเรา ตั้งใจที่จะปลูกต้นไม้กันมากๆโดยเฉพาะในช่วงวิสาขบูชา แล้วก็แสดงเป็นสัญลักษณ์นะโดยการเอาต้นไม้ต้นกล้าเนี่ยมา ร่วมเวียนเทียนด้วยเนี่ย มันคือการแสดงเจตนารมณ์ของเราว่าเนี่ยเราจะ ตั้งใจสืบทอด ส่งเสริม ถิ่นรมณี นะให้คงอยู่แล้วก็แพร่หลายออกไป อันนี้ถือว่าเป็นการบูชาคุณพระพุทธเจ้านะ เพราะ หมายถึงความตั้งใจที่จะสืบอายุ พระศาสนา ถ้าเราจะบูชาคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ย นอกจากการรักษาศีลการเจริญภาวนา เพื่อทำให้ เกิดความเจริญงอกงาม ของชีวิตจิตใจแล้ว ถ้าเราช่วยกันสืบอายุพุทธศาสนา ด้วยการ สร้าง ส่งเสริมอนุรักษ์ถิ่นรมณี ให้คงอยู่และแพร่หลายไปเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการบูชาคุณของพระเจ้าอีกอย่างหนึ่งด้วยเป็นปฏิบัติบูชา ดอกไม้ธูปเทียนที่เรานำมาเวียนเทียน เราเวียนเทียนเสร็จ ส่วนใหญ่ก็ทิ้ง กลายเป็นขยะ ถ้าเกิดมากๆถ้ามีมากๆก็กลายเป็นโทษไป แต่ต้นไม้หรือกล้าไม้ที่เรานำมาเวียนเทียน เสร็จแล้วนี่นะ เราไม่ได้ทิ้ง แล้วก็ไม่ควรทิ้ง สิ่งที่เราควรทำคือนำไปปลูก นะในบ้านของเราในถิ่นของเรา ในหมู่บ้านของเราในชุมชนของเรา หรือมาปลูกในวัดก็ได้ถวายให้กับวัด เพื่อให้ท่าน ให้พระท่านได้ นะมาเติม เต็มพื้นที่สีเขียว ให้วัดสมเป็นถิ่นรมณีสมเป็นอารามคือความสงบร่มรื่น อันนี้ก็เป็นการสืบต่อ อายุ พระศาสนาอย่างหนึ่งนะ เพราะเป็นการสร้างสิ่งแวดล้อมที่เกื้อกูลต่อการ ภาวนาการเจริญงอกงามทางจิตใจ ที่จริงแม้จะไม่ภาวนานะแค่อยู่ ภายใต้ร่มไม้ นะ จิตใจมันก็เกิดกุศลได้ง่าย ความรุ่มร้อน ดับหายไปมีความสงบเย็นเข้ามาแทนที่ ใครที่เคยกลัดกลุ้มรุ่มร้อนพอมาอยู่ ใต้ต้นไม้พอไม่ได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สงบสงัดจิตใจก็สงบเย็นได้ เพื่อต่อ การทำความดีการพัฒนาจิตให้เจริญงอกงาม ปีนี้เนี่ยนะเป็นปีแรกนะที่มี การรณรงค์เชิญชวน ให้เวียนเทียนด้วยต้นไม้กันแล้วก็มีหลายวัดนะตอนนี้ มากมายนะ10 กว่าจังหวัด ที่ จะร่วมเชิญชวนญาติโยมสาธุชนมาเวียนเทียนด้วยต้นไม้ด้วย อย่างในกรุงเทพนี้ก็มีนะ วัดโพ นะ วัดสามพระยา วัดอรุณ วัดระฆัง วัดสุทธิ วัดพระรามเก้า วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร วัดทองบน นะชานเมืองก็มีวัดญาณเวศกวันนะ แล้วก็วัดสวนแก้ว วัดสังฆทาน นะ ในต่างจังหวัดก็มีหลายวัดรวมทั้งชัยภูมินี่ก็นะวัดในเครือข่ายของสุคะโตนี่ก็ จะมีการเวียนเทียนด้วยต้นไม้เหมือนกัน ในกรุงเทพนี่จริงๆมีอีกหลายวัดนะแต่ว่า เอ่ยชื่อมาไม่ครบถ้วน งั้นญาติโยมเนี่ยที่จะไปเวียนเทียนเนี่ย ในวัดตามวัดเหล่านี้เนี่ยนะก็ ถ้านำกล้าไม้ไปด้วยร่วมเวียนเทียนก็จะดี แต่ว่าถึงแม้ไม่ได้นำไปนะที่วัด เหล่านี้เนี่ยก็เตรียมกล้าไม้เพื่อให้เราได้ นำไปเวียนเทียน เสร็จแล้วก็นำไปปลูกที่บ้านเพื่อเป็นสิริมงคล หรือเพื่อขยายจินรมณีให้กว้างขวางเป็นการสืบอายุ พระศาสนาได้ นะ ที่นี่ก็เหมือนกันนะวัดป่าสุคะโตถึงแม้ปีนี้เราจะยังไม่ประกาศกว้าง เพราะว่า สถานการณ์ยังไม่ น่าไว้วางใจทีเดียว แต่ถ้าจะมาเวียนเทียนนะก็ อย่าลืมนะมาเวียนเทียน นอกจากด้วยดอกไม้ธูปเทียนแล้วเนี่ยก็ นำกล้าไม้มา หรือว่าถ้าไม่มี ที่วัดนี้ก็เตรียมเอาไว้แล้ว นอกเหนือจากวัดที่กล่าวมาเนี่ยซึ่งมีเกือบ50วัดเนี่ยนะ ร่วมในการเวียนเทียน ด้วยต้นไม้เนี่ย จะเป็นวัดอื่นก็ได้นะ เราก็เพียงแต่นำกล้าไม้ไปร่วมเวียนเทียนนะ กล้าไม้ที่เราเวียนเทียนเสร็จเนี่ยจะเรียกว่าเป็นต้นบุญก็ได้นะ แล้วเราก็นำต้นบุญนี่แหละนะไป ปลูกในที่ของเราเพื่อเป็นสิริมงคลหรือ นะจะปลูกในที่สาธารณะ เพิ่มพื้นที่สีเขียว ขยายถิ่นรมณีให้กว้างออกไปก็ได้ อยากเชิญชวนให้ทำกันอย่างนี้กันทั้งประเทศเลยนะ ซึ่งผลพลอยได้นะก็คือว่า พื้นที่สีเขียวก็จะมีมากขึ้น ธรรมชาติก็จะกลับมา มีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น แล้วก็เป็นประโยชน์ ทั้งทางกายและทางจิตใจของพวกเราไม่ใช่เฉพาะชาวพุทธเท่านั้น เพราะฉะนั้นนี่ก็ อย่าลืมนะถ้าจะไปเวียนเทียนกันในค่ำคืนนี้ไม่ว่าที่ไหนก็ตาม นึกถึงบุญคุณของต้นไม้ นะแล้วก็ นำต้นไม้ไปปลูกกันให้มากๆเนื่องในเทศกาลวิสาขบูชา เราเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ตผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สาเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ตามสี่ประการคืออายุวันนาสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน เราขันตุสัพพเทวตา ขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอนุภาแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอนุภาแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสธิภาวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ